จะบอกความจริงความ real ความตรงกับทุกคนว่า
มีความระยิบระยับนิดๆนะทุกคน สีเขียวอ่อนๆนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ นวดหนึ่งนาทีเหมือนเดิมตาม step สูตรของเรานะ
Channel Channel สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Channel วันนี้นะคะ ก็พบกับ Channel Channel อีกเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ข้างล่างนี้นะ จะได้ไม่พลาดว่าวันนี้นาวจะเอาอะไรมารีวิวเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวในการใช้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนที่จะตอบสนองต่อผลิตภัณฑ์ยังไงนะคะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนนี่ต้องเข้าใจนะ อันนี้เป็นสภาพผิวของนาวนะคะ นาวเป็นคนสภาพผิวผสมนะมันบริเวณ T-zone เนี่ยแหละ จะมีเป็นช่วงๆบางช่วงเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะสิวเสิร์เนี่ยคือถ้าใช้อะไรอุดตันเล็กน้อยนะ หรือแบบครีมผลิตภัณฑ์ที่มีความแห้งมากๆ หรือมีความระคายเคืองจะรู้สึกได้เลยว่าน่าจะแบบสิวผดขึ้นมาแบบ รู้สึกได้นะทุกคนประมาณนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยนะ จะบอกความจริงความเรียวความตรงว่าอ้าวผลิตภัณฑ์อยู่ไหน <laughs> จะบอกความจริงความเรียวความตรงกับทุกคนว่าตัวนี้นะคะ นาวเพิ่งเคยลองใช้แบรนด์เขาเป็นครั้งแรกนะ แล้วก็เลือกใช้เป็นมาร์กนะคะ เพราะว่ามาร์กเนี่ยเป็นอะไรที่ basic สุดแล้วในความรู้สึกนาวแล้วนาวเป็นคนชอบใช้มาร์กอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะคือ provamed acne Clay Mask นะคะ provamed เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผ่านการค้นคว้าและได้รับรองจากแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะนะคะ เป็นมาร์กสิวนะสูตรเข้มข้นที่ช่วยลดการสะสมของสิ่งสกปรกและคราบแบคทีเรียนะคะ สาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสด้วยสารสกัดทั้ง แปด ชนิดนะทุกคนก็เดี๋ยวนาวจะอ่านให้ฟังนะคะประกอบไปด้วยโคลนภูเขาไฟธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศสนะช่วยบำรุงผิวหน้ากระชับรูขุมขนนะคะ Centella asiatica จากที่เราไป search นะคือเป็นพวกสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ แล้วก็สารสกัดที่ช่วยลดการอักเสบเขาก็บอกว่าจะช่วยลดรอยแดงรอยดำทำให้ผิวเนี่ยแลดูเรียบเนียนแล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะ and zinc พี ซี เอ ที่ช่วยปรับผิวหน้าให้แลดูกระจ่างใสพร้อมควบคุมความมันนั่นเองนะคะ เตือนนะคะคำแนะนำนะทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ก็คือห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีนะคะ เด็กใช้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้ปริมาณสุทธิอยู่ที่ ห้ากรัม นี่นาวซื้อมาจากที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ด้วยราคา สามสิบเก้า บาทนะซองนึงน่าจะใช้ได้ประมาณสักสองครั้งนะ ถ้าเกิดว่ามาร์คทางหน้านะทุกคน
นี่นะคะก็คือมาร์คโคนนะคะ ตัวนี้จะมาทาให้ดูกันนะ เสียงในห้องน้ำไม่รู้ว่ามันจะดังเปล่านะ มีกลิ่นใบบัวบกอ่อนๆนะ ก็มีความเหลวนิดๆนะ เกลี่ยง่ายนะคะ มีความเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ มีกลิ่นแบบความเป็นโคลนอ่อนๆ แล้วก็กลิ่นใบบัวบกอ่อนๆนะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ โคลนอ่ะนาวก็จะนวดหนึ่งนาทีเหมือนเดิมตาม step สูตรของนาวนะคะ มีความแสบนิดๆระยิบระยับนิดๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบเป็นที่หน้านาวเองหรือเปล่านะคะนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่คือผิวที่แห้งแล้วนะจ๊ะทิ้งไว้นะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดูสรุปผลกันเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ provamed Acne Clay Mask นะ จะมาสรุปผลให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ตัวนี้นะคะนาวรู้สึกว่าจากการที่เขาบอกว่ามันจะช่วยลดรอยแดงรอยดำสิวนะอันนี้นาวยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราใช้ไปสองครั้งแล้วจนหมดซองแล้วนะทุกคน สิ่งที่นาวรู้สึกได้เลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายบางๆอ่อนๆนะ ตอนนี้นาวไม่ค่อยเห็นเป็นสิวที่มันเยอะๆก็เลยอาจจะบอกตอนนี้ไม่ได้ แต่รู้สึกว่าเออมันช่วยให้หน้าเราอะไม่ค่อยมันนะคะ ดูดซับความมันค่อนข้างดี ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วรุ่งเช้าตื่นมาจะรู้สึกว่าหน้าเราไม่ค่อยมันนะทุกคน มีความผิวเรียบเนียนไหมผิวเรียบเนียนขึ้นมานิดนึง สิวมีความยุบลงไปนิดนึงนะ แต่ไม่ได้ยุบมากรอยแดงรอยดำนะยังไม่ค่อยรู้สึกขนาดนั้น ความกระจ่างใสก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะ แต่ความที่ควบคุมความมัน ความที่อ่อนโยนกับผิว เฉพาะคนเป็นสิวอ่ะเนี่ยโอเคนะ นาวไปอ่านหลายๆคอมเมนต์นะเขาก็บอกว่าคนที่เขาผิวแพ้ง่ายมากๆ เอ้ยมันได้ผลกับเขาสิวเขาดีขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ provamed Acne Mask นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสามารถไปทำกันได้นะคะ ใครใช้ดีไหมไม่ดียังไงมาบอกได้นะทุกคน ใครเป็นสาวก provamed มาเม้นบอกหน่อยว่ามีตัวไหนของเขาที่อยากจะแนะนำให้นาวลองใช้บ้างอันนี้มาเม้นบอกได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มากนะ ก็อ่านแล้วก็จะตอบทุกๆคนเท่าที่แบบเห็นนะ เออ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดว่านาวจะเอาอะไรรีวิวมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ